ครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่องหวยไทย LOTTO นะครับ คลิปนี้นะครับก็เป็นสูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรนี้ก็จะเดินมาทั้งหมด สิบเก้า งวดนะครับ สูตรจะเริ่มเดินมาตั้งแต่งวดวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เป็นสูตรบวกห้านะครับ งวดแรกคำนวณได้สามกับแปดนะครับ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคมนะครับ ได้สามกับแปด ผลรางวัลสองตัวล่างออกสาม หกนะครับ มาที่เลขสามหลักสิบนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้ากับสี่นะครับ ออกเก้า สอง มาเก้านะครับ หลักสิบ งวดต่อมาแปดกับสามนะครับ ผลรางวัลออกสาม ศูนย์นะครับ สามหลักสิบ งวดต่อมานะครับศูนย์กับห้านะครับ ออกห้า เจ็ด ห้ามาหลักสิบนะครับ งวดต่อมาศูนย์กับห้าออกศูนย์ เจ็ดนะครับ ศูนย์มาหลักสิบ งวดต่อมาแปดกับสามนะครับ ออกศูนย์ สาม สามมาหลักหน่วยนะครับ งวดวันที่หนึ่งเมษายนนะครับศูนย์กับห้านะครับ ออกหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์มาหลักหน่วย สิบหก เมษายนนะครับแปดกับสามออกห้า แปด แปดมาหลักหน่วยนะครับ สองพฤษภาคมเก้ากับสี่นะครับ ออกศูนย์ เก้า เก้ามาหลักหน่วย สิบหก พฤษภาหกกับหนึ่งนะครับ ออกศูนย์ หก หกมาหลักหน่วยนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ สองกับเจ็ดนะครับ ออกศูนย์ สอง สองมาหลักหน่วย สิบหก มิถุนาสองกับเจ็ดนะครับ ออกเก้า สอง สองมาหลักหน่วย งวดต่อมานะครับหนึ่งกันยาขออภัยครับหนึ่งกรกฎาคมนะครับหนึ่งกับหกออกหก หนึ่งนะครับ มาครบสองตัวนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ งวดต่อมาสิบหกกรกฎาคมนะครับสามกับแปดออกห้า สาม สามมาหลักหน่วย หนึ่งสิงหานะครับได้หนึ่งกับหกนะครับออกหนึ่ง สี่ สี่ หนึ่งก็มาหลักสิบนะครับ สิบหกสิงหาสองกับเจ็ดออกสี่ สอง สองมาหลักหน่วย หนึ่งกันยายนนะครับแปดกับสามออกแปด สามนะครับมาครบสองตัวล่างนะครับ สิบหกกันยาเจ็ดกับสอง ออกเจ็ด ห้า เจ็ดมาหลักสิบ งวดล่าสุดนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสูตรนี้ได้ศูนย์กับห้านะครับผลรางวัลออกห้า ศูนย์มาครบสิบหน่วยล่างนะครับ ส่วนงวดต่อไปนะครับคืองวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าสูตรนี้คำนวณได้หนึ่งกับหกนะครับ เราก็มารอผลกันนะครับ ในวันที่หนึ่งขออภัยนะครับในวันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ เรามาดูวิธีคิดสูตรพร้อมกันนะครับ สูตรเราจะใช้หลักแสนสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักสิบบนสองครั้งนะครับบวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สามครั้งนะครับแล้วบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับและบวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับบวกสามคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่ง และบวกเพิ่มไปอีกห้านะครับเป็นเด่นตัวที่สอง สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับหกบวกหกเป็นสอง เจ็ดบวกกันสามครั้งได้หนึ่งนะครับ แปดบวกหกเป็นสี่นะครับสี่บวกสองเป็นหก หกบวกศูนย์เป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นห้า ห้าบวกเก้าเป็นสี่ สี่บวกสี่เป็นแปด แปดบวกสาม คงที่นะครับเป็นหนึ่ง เราก็ได้หนึ่งนะครับหนึ่งบวกเพิ่มไปอีกห้าเป็นหกนะครับเราก็ได้เลขวิ่งล่างสองตัวในงวดถัดไปนะครับสูตรที่หนึ่งนะครับ คือหนึ่งกับหกนะครับ นี่นะครับดูกันตามภาพเลยนะครับ หนึ่งกับหกจะมาได้หรือไม่นะครับในงวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ต้องมารอลุ้นพร้อมกันนะครับ อันนี้คลิปนี้ก็เป็น ข้อมูลแรกนะครับที่นำเสนอนะครับในงวดวันที่ สิบหกตุลาคมนะครับ ก็เก็บสูตรไว้พิจารณากันก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงให้อีกสองสูตรนะครับสำหรับสูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ